แมตต์ เอลเลียต อดีตปะการังผู้มีส่วนสำคัญในการพาเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ลีกคัพในปี สองพัน จะมาร่วมกิจกรรม Thai Fox Fan with แอล ซี เอฟ ซี Legend พร้อมกับเจอรี่แท็กการ์ดผ่านทางไลฟ์ซูมในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ เราจะมาทำความรู้จักกับอดีตฮีโร่ลีกคัพของเลสเตอร์ซิตี้กันให้มากขึ้น เอลเลียตเริ่มต้นค้าแข่งกับทีมนอกลีกอย่างลิเทอร์เฮด รวมถึงสโมสรเอฟซัมและเอเวลก่อนจะได้เริ่มต้นเป็นนักเตะอาชีพกับชาลตันแอตเลติกเป็นสโมสรแรก หลังจากไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงสนามให้กับทีมอัศวิน เอลเลียตก็ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรทอร์คียูไนเต็ด สคันทอร์ปยูไนเต็ด และออกฟอร์ดยูไนเต็ด และถิ่นทีมหัวกระทิงนี่เองที่ฟอร์มการเล่นของเอลเลียตไปเตะตามมาตินโอนิลผู้จัดการทีมเลสเตอร์ และถูกดึงตัวมาร่วมทีมฟิตเบิร์กสตรีทด้วยค่าตัว หนึ่งจุดหก ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสถิติการขายนักเตะที่แพงที่สุดของออกฟอร์ด แม้จะมาจากทีมระดับในดิวิชั่นหนึ่ง แต่เอลเลียตก็ปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกการเล่นพรีเมียร์ลีกได้อย่างรวดเร็ว หลังกลายเป็นตัวหลักนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองพัน เอลเลียตก็กลายเป็นฮีโร่ของทีมโดยการสวมปลอกแขนกัปตันทำคนเดียว สอง ประตูในเกมนัดชิงชนะเลิศลีกคัพปี สองพัน ให้เลสเตอร์ซิตี้ชนะทานเมียสโลเวอร์ไป สองหนึ่ง เป็นการคว้าแชมป์ลีกคัพเป็นครั้งที่ สาม ของสโมสร ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่อยู่ค้าแข้งรับใช้ทีม ปะการังทีมชาติสกอตแลนด์ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ไป สองร้อยสี่สิบห้า นัด ซัดไป ยี่สิบหก ประตู นอกจากการเป็นนักฟุตบอลแล้ว เอลเลียตยังเคยทำหน้าที่ผู้จัดการทีมให้กับสแตฟฟอร์ดเรนเจอร์ทีมในคอนเฟอเรนซ์ลีกช่วงปี สองพันสิบเอ็ด และในปี สองพันสิบสี่ เอลเลียตยังเคยทำหน้าที่โค้ชให้กับทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดทีมในไทยลีกช่วงสั้นๆอีกด้วย เคลิซี่ อิเฮนาโชพอใจกับฟอร์มการเล่นของตัวเองหลังยิง สอง ประตู พาทีมชนะแมนยูไนเต็ด สามหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึก เอฟ เอ คัพได้สำเร็จ มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ พวกเรามีความสุขมาก และผมก็รู้ว่าแฟนบอลของเราก็มีความสุขเช่นกัน เราสร้างผลงานที่ดีเพื่อพวกเขา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเดินหน้าลุยต่อเพื่อความสำเร็จในเกมรอบต่อไป เราเตรียมตัวอย่างดีและจะพยายามเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้ ส่วนตัวผมเองมีสมาธิและฝึกซ้อมหนักต่อไปในทุกๆวัน พวกเราเตรียมทีมในการฝึกซ้อมได้ดีมากในสัปดาห์นี้ วิธีการเพรสซิ่ง วิธีการในการเล่นงานแมนยูไนเต็ด นั่นคือสิ่งที่เราทำ และมันก็ได้ผลเป็นอย่างดี และก็ทำให้เราได้ประตูแรก ผมคิดว่าฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเรายังไม่มาถึง ผมแค่ต้องทำงานหนักต่อไปในทุกๆวันของการฝึกซ้อม และหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เราต้องการ วงการฟุตบอลอังกฤษต้องพบกับข่าวเศร้าหลังแฟรงค์เวอร์ทิงตันอดีตดาวยิงตำนานผู้ดีที่เคยค้าแข้งมากกว่า ยี่สิบ สโมสรสิ้นใจอย่างสงบแล้ว แฟรงค์เวอร์ทิงตันอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์และเลสเตอร์ซิตี้เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบสอง ปีหลังจากมีอาการป่วยมาอย่างเนิ่นนาน เวอร์ทิงตันได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถยอดเยี่ยมมากที่สุดคนหนึ่งในวงการลูกหนังเมืองผู้ดีติดทีมชาติอังกฤษ แปด นัดทำไป สอง ประตูเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ครอบครัวของเวอร์ทิงตันแถลงว่า มันเป็นเรื่องน่าเศร้าในการประกาศการเสียชีวิตของแฟรงค์เวอร์ทิงตันตำนานนักฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมา แฟรงค์สิ้นใจอย่างสงบที่โรงพยาบาลในฮัดเดอร์ฟิลด์หลังจากป่วยมานาน ในระดับสโมสรนั้นเวอร์ทิงตันผ่านการค้าแข้งมาแล้วกว่า ยี่สิบ ทีม หลังเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับฮัดเดอร์ฟิลด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ก่อนย้ายไปอยู่กับเลสเตอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นอกจากนั้นยังเคยเล่นให้กับโบตัน เบอร์มิงแฮม ลีดยูไนเต็ด ซันเดอร์แลนด์ ก่อนแขวนสตั๊ดกับฮาลิแฟกซ์ทาวน์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง กาเรธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษต้องมีคำตอบในใจให้ได้ก่อนทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป กลางปีนี้ ว่าผู้เล่นคนไหนเหมาะจะประสานงานในแดนหน้ากับแฮร์รี่เคน เนื่องจากตัวเลือกขุมกำลังเกมรุกตอนนี้ละลานตาไปหมด หากไม่เจ็บหนักหัวหอกจากสเปอร์จองโควต้าเป็น ยี่สิบสาม ผู้เล่นเตะยูโร สองพันยี่สิบ แน่นอนนั่นเท่ากับว่าตามสูตรส่งรายชื่อ สาม ผู้รักษาประตู แปด กองหลัง เจ็ด กองกลางและ สี่ กองหน้านั้น จะเหลือที่ว่างให้อีก สาม คน แล้วที่เหลือไปยัดใส่ตำแหน่งกองกลางตามความเหมาะสม เจาะจงลงไปอีกว่าในระบบ สาม ห้า สอง หรือ สาม สี่ สอง หนึ่ง ที่เซาเกตใช้บ่อยในหนหลังนั้นจะอนุญาตให้ดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีมีคู่ขาแค่หนึ่งคนหรือตัวสนับสนุนจากด้านหลังไม่เกิน สอง คน นำมาซึ่งการวิพากษ์ของทาง บี บี ซี Sport โดยกรองเอาเฉพาะหัวกะทิหั่นเอากวนลูกผีลูกคนอย่างบูกโยซาก้า โดมินิกคันเวิร์ตเลวิล ทามี่อับราฮัม ฮาเวียบาน เจสซี่ลินการ์ด เดเลอาลี ลอร์ดบาร์คลีย์ โอลิวัตกิน หรือแพทริกแบมฟอร์ดออกไป ก็จะได้เจ็ดตัวเจ๋งที่มีคุณภาพที่เหมาะสม ประสานกับความอเนกประสงค์เพื่อเป็นส่วนประกอบพาสิงโตคำรามล่าแชมป์เมเจอร์ ฟิลโฟเดน มองจากตัวเลขสถิติ โฟเดนอาจเป็นนักเตะที่ลงสนามน้อยที่สุดในนาทีนี้ ในหมู่แข้งเกมรุกที่มีโอกาสประสานงานกับแฮร์รี่เคน แต่ไม่ได้หมายความว่าแข้งน้อยจะไร้ผลงานจับต้องได้ เมื่อเจ้าตัวกดไป หก ประตู ห้า แอสซิสต์ให้กับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ แถมมีจุดเด่นผ่านบอลแม่นยำที่สุดในกลุ่มแคนดิเดตคือ แปดสิบเจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แจ็คกิลีดจากแอสตันวิลล่า แจ็คกิลีดคู่ควรกับการยกย่องผลงานต่อสิ่งที่เขาทำในฤดูกาลนี้ เพราะนี่คือแข้งทรงอิทธิพล นอกจากในฐานะกัปตันทีมแอสตันวิลล่าแล้ว ข้อยืนยันคือตอนหายไปเพราะเจ็บขา ฟอร์มของทีมร่วงทันตาเห็น ชนะแค่หนึ่งจากเจ็ดนัดหลังสุด กลุ่มผู้เล่นที่คัดมานี้ไม่มีใครสร้างสรรค์โอกาส ให้กับ teammate ได้มากกว่ากิลีดบนศึกพรีเมียร์ลีก เขาจะมีส่วนกับ สิบหก ประตูของทีม คิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสาม ประตูที่ต้องมีเอี่ยวต่อเกม นับว่าสูงที่สุดในหมู่ เจ็ด shortlist เจมส์แมดดิสันจากเลสเตอร์ แมดดิสันเจอปัญหาเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการบาดเจ็บสะโพก แต่พอฟื้นกลับมาก็เปล่งอานุภาพอย่างร้ายกาจจนทีมมีลุ้นจบ top four เจมมีส่วนร่วมกับ สิบสาม ประตู สร้างโอกาสให้กับทีมร่วมกัน สี่สิบสอง ครั้งจากการเล่น ยี่สิบสาม เกม เมสันเมาท์ แกเรธ เซาเกตกล่าวปกป้องการตัดสินใจของเขาที่เลือกเมสันเมาท์ติดธงในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ ซึ่งกองกลางอเนกประสงค์จากเชลซีก็แสดงให้ทุกคนเห็นว่าทำไมบอสทีมชาติ ลูกพี่เก่าระดับสโมสรแฟรงค์ลัมพาร์ดหรือเฮดโค้ชคนปัจจุบันโทมัสทูเคิลให้ความสำคัญกับเขาสูงมาก แม้ตัวเลขสถิติรูปธรรมจะต่ำกว่าคู่แข่งรายอื่น เพราะมีส่วนร่วมกับ แปด ประตูในลีก แต่ส่วนหนึ่งเพราะกองหน้า ยิงนกตกป่าด้วย เพราะเมื่อเจาะลึกถึงเรื่องราวการสร้างสรรค์โอกาส เมสันเมาท์ทำไปถึง หกสิบแปด ครั้ง มากที่สุดในข่ายรองจากแจ็คกิลีด มาคารัชฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รัชฟอร์ดโดดเด่นกับกิจกรรมเพื่อสังคมนอกสนาม ควบคู่กับผลงานโดดเด่นในฐานะนักเตะแมนยูไนเต็ด ช่วยต้นสังกัดรั้งอันดับสองบนตารางลีก จ่อที่จะคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีก กองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปี กดไป เก้า ประตูในลีกฤดูกาลนี้ มีลุ้นสร้างโอกาสเทียบเคียงกับซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่ทำไป สิบเจ็ด ประตู ส่วนในนามทีมชาติอังกฤษ หากได้ส่องก็ไม่ค่อยพลาดดาวซันโว โดยยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ลูกจากการเล่น สี่สิบ นัด บราฮิม สเตอร์ลิงจากแมนซิตี้ สเตอร์ลิงเป็นผู้เล่นอเนกประสงค์กับแท็กติกของเซาเกตเมื่อเทียบกับทั้ง เจ็ด คนที่ผ่านมา เพราะเด่นเรื่องเลี้ยงบอลกินตัว ผ่านบอลแม่นยำ และมีส่วนร่วมกับ สิบสี่ ประตูให้กับแมนซิตี้ฤดูกาลนี้ แม้ผู้จัดการทีมเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะขยัน rotation แต่ราฮีมก็จะถูกใช้งานบ่อยครั้ง ยี่สิบห้า เกมลีก มีลุ้นพาทีมกลับไปทวงตำแหน่งแชมป์ในอีกไม่ช้า เจดอนซานโชจากดอร์ทมุนด์ กองหน้าจากดอร์ทมุนด์มีผลงานเด่นมากบนศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อซีซั่นก่อน ผลงาน สิบเจ็ด ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์ แต่ฤดูกาลนี้ฟอร์มตกลงไป พร้อมกับทำผลงานเหลือเพียงแค่ หก ประตูกับ เก้า แอสซิสต์จาก ยี่สิบเอ็ด นัดในเกมลีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นับเป็นแข้งระดับตัวท็อปอยู่ สิบห้า ประตูที่มีส่วนร่วมที่ทำได้ ถือว่ายืนบนกลุ่มบนของ shortlist นี้ ค่าเฉลี่ยสร้างสรรค์โอกาส สองจุดเจ็ดหก ครั้งต่อนัด มากที่สุดอันดับสองรองจากแจ็คกิลีด ย้อนรอย ห้า อันดับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย อันดับ ห้า เจอร์เก้น คลินส์มัน สิบเอ็ด ประตู ยอดดาวยิงทีมชาติเยอรมัน ลงสนามรับใช้อินซีเล็กในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สาม สมัย ในปี เก้าสิบ เก้าสิบสี่ และ เก้าสิบแปด ลงสนามไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด นัด ทำไป สิบเอ็ด ประตู นอกจากนี้ยังเคยคว้าแชมป์โลกกับเยอรมัน หนึ่ง สมัยในปี เก้าสิบ และแชมป์ยูโรอีก หนึ่ง สมัยในปี เก้าสิบหก อีกด้วย